นายพงศ์พรหม ยามะรัตรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าเลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้รู้สึกด้อยเมื่อยืนกับเพื่อนลูกที่ถือชาแนลเป็นประเด็นที่ผมกำลังคุยกับจุ๊บเพื่อนสนิทตั้งแต่เรียนธรรมศาสตร์กับน้ำเพื่อนสนิทสมัยทำงานที่ฟอร์ดไทยแลนด์ และแปลกใจมากผมมีลูกช้ากว่าจุ๊บสิบปีเศษๆเลยไม่คุยเรื่องการเลี้ยงลูกแต่วันที่เริ่มคุยมุมมองในการเลี้ยงลูกเราเหมือนกันโดยไม่ได้ตั้งใจปัญหาใหญ่ๆและโคตรใหญ่ของเด็กรุ่นใหม่คือพ่อแม่รังแกฉันครับไปถามเด็กฝรั่งมันอยากได้กระเป๋าชาแนลไหมคำตอบคือใครๆก็อยากได้ถ้าได้ฟรีแต่ประเด็นคือเด็กฝรั่งเด็กญี่ปุ่นมันเห็นชาแนลเป็นสิ่งน่าสนใจหนึ่งสิ่งในสิ่งน่าสนใจอีกร้อยร้อยสิ่ง แถมความน่าสนใจอีกเป็นร้อยสิ่งมันน่าสนใจกว่ากระเป๋าหนึ่งใบพ่อแม่เด็กเยอรมันญี่ปุ่นสิงคโปร์ที่เจริญกว่าไทยหมื่นเท่ามักสอนให้เด็กจัดการทรัพยากรเป็น สมมติมีเงินเท่ากันแทนที่จะตื่นเต้นว่าจะเอาไปซื้อของมาอาบตัวเองเด็กเยอรมันจะถูกสอนว่าเงินนี้จะหามาจากไหนอย่างไรมีมูลค่าแค่ไหนเมื่อได้มาแล้วอะไรคือประโยชน์เอาไปซื้อกระเป๋ามือถือของฟุ่มเฟือยหรือเอาเงินเท่ากันไปดูโลกไปเรียนรู้ไปพัฒนาตัวเองหรือแม้แต่ไปลงทุนทำสตาร์ทอัพเอง โดยเฉพาะมุมมองของสตาร์ทอัพเด็กอเมริกันสิงคโปร์จีนเป็นกันมากมีเงินปุ๊บค้นคว้าปั๊บวางแผนทำสตาร์ทอัพตั้งแต่อายุสิบห้าทำแล้วล้มตอนอายุสิบห้าดีกว่าเสียเงินให้กระเป๋าหนึ่งใบเพราะการล้มตอนอายุสิบห้าจะทำให้เก่งตอนอายุยี่สิบแล้วตอน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ จะมีเงินพอซื้อชาแนลกี่ใบก็ได้ นี่คือการสอนที่ต่างกันระหว่างพ่อแม่ไทยและพ่อแม่ประเทศที่เจริญ พ่อแม่เด็กต่างชาติสอนให้เห็นคุณค่าในสิ่งที่หลากมิติ ผจญภัยอ่านหนังสือศิลปะนวัตกรรมแต่เราเห็นพ่อแม่ไทยที่ล้มควายซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกเศรษฐกิจพังแต่ขายที่เอาเงินไปแต่งกระบะควันดำเข้ามาในเมืองก็ประเคนวัตถุเป็นชิ้นๆผ่านวัฒนธรรมการเห่อมือถือกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าแบรนด์เนม ตอนนี้วัยรุ่นเงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน เครียดเพราะผ่อน บี เอ็ม ไม่ไหวส่วนหลายคนเครียดเพราะเห็นคนอื่นขับ Porsche ใน ไอ จี ย้อนกลับมามันคือพ่อแม่รังแกฉัน มันคือสังคมที่สร้างวัฒนธรรมซื้อ prop เพื่อให้ตัวเองดูดีเพื่อจะถ่ายรูปอวดแต่ไม่สอนลูกให้คุณค่าของนวัตกรรมการเดินดูมิวเซียมศิลปะประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์วิศวกรรมไม่สอนให้เหนื่อยในการหาในการค้นคว้าให้เห็นคุณค่าของเล็กๆหนึ่งสิ่ง ขณะที่ในหัวเด็กต่างชาติมีการอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องการผจญภัยอยากสร้างนวัตกรรมได้เองอยากเขียนโค้ดเพื่อทำพลังงานแบบใหม่ มือถือหนึ่งเครื่องซื้อเพราะอะไร เก็บเงินสิ ใช้ให้คุ้ม ใช้ให้ได้ประโยชน์มากกว่าเล่นไลน์ ไอ จี ถ่ายรูป แน่นอนถ้ามีชาแนลด้วยก็ดี แต่เด็กไทยใน สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมากลับถูกยัดเยียดว่ามีกระเป๋าแพงแล้วดี มีรองเท้าแพงแล้วดี ใช้รถ Suzuki Swift แล้วอายเพื่อนที่ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู มือถือซื้อรุ่นแพงมาเล่นไลน์กับถ่ายรูป กลายเป็นสังคมฉาบฉวยที่แข่งกันที่ปลายเหตุ เราจึงเห็นเด็กไทยรุ่นใหม่ที่เปราะบางยอมแพ้ง่ายเพราะเงิน ห้าหมื่น มันกระจอก ทำงานทั้งปียังไม่ได้พอชเลย พอชไม่ใช่รถปกติครับ พี่ทำงานมาทั้งชีวิตก็ไม่มีปัญญา ถามว่าชอบไหม ตอบว่าชอบ แต่ไม่เคยรู้สึกว่าถ้าไม่มีแล้วมันจะเป็นทุกข์ เพราะมิติชีวิตมันมีอย่างอื่นอีก อ่านหนังสือดีๆของเดวิด มัลคอม ไปเดินป่า ไปเรียนประวัติศาสตร์ผ่าน museum ดีๆ มีตังหน่อยก็ปารีส โดยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อกระเป๋าแพงๆ มีตังค์น้อยหน่อยก็สิงคโปร์ก็ได้ หรือไม่ก็ตระเวนดูพิพิธภัณฑ์มีชีวิต ภาคเหนือ อีสานกลางใต้มันหาได้หมด จะแก้ปัญหาเด็กเปราะบาง อย่าไปด่ามันอย่างเดียว การศึกษาไทยห่วยๆนี่ก็ยังแก้ยาก แต่คุณพ่อคุณแม่แก้ได้เดี๋ยวนี้เลย เริ่มที่ตัวเองครับ